โอเค อาจจะเปิดมาแบบงงๆหน่อย นี่แต่ก็ผมได้ขออนุญาตเจ้าของตี้ไปแล้วว่า Can I ผมสามารถอัดวิดีโอได้ไหมเขาก็บอกได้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 เขาไม่มีปัญหาอะไร ผมก็โอเค โอเค โอเค แล้วก็ขออภัยมาด้วยในทุกๆคลิป ตั้งแต่ผมเริ่มทำเกี่ยวกับ Dandy World มาแล้วก็เริ่มเล่นกับเพื่อน เพื่อนหรือถ้าเริ่มทำที่นั้นเสียงผมนั้นจะชอบเบา ก็ ถ้าใครไม่ได้ยินหรือฟังไม่รู้เรื่องมันเสียง เกินไปก็ คือแนะนำว่า คือก็เปิดคำบรรยายเอาถึงแม้คำบรรยายมันอาจจะมั่วบางทีคือพอผมพูดกรุ๊ป มันจะเป็นคำอื่นตลอด แล้วก็แดนนี่ก็ขายบิ๊กช็อกโกแลตแล้วก็ ปุ่มนี่แต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจ I'm not need a man แล้วก็เราเริ่มกันมาที่ Manhunt หรือจุดมุ่งหมายเราก็คือเจอเมนั่นแหละ โอเค ซึ่งก็มีเจ้าของตี้มาเราจะไปเรียกกัน ผีเสื้อฤดูผสมพันธุ์ กองกระดาษสีฟ้าสองตัว ผีสลวยสวยเก๋สเคป เมียวสุดน่ารัก แล้วทุกคนก็ทำการแย่งกันเพื่อที่จะไปหาเครื่องปั่นซึ่งผมก็ไม่ได้แคร์ แล้วก็ ต้อง protect เพื่อนให้มากที่สุด ผมก็จะเป็นจะต้องเอา Twisted มาซึ่งตอนนี้stamina ผมไม่มี จะเป็นจะต้องมาหา Twisted เพื่อเพิ่ม stamina ให้กับตัวเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้ค่อยกินอะไรที่พื้นเศษขยะแต่ผมก็เห็นสคริปต์ที่ อันล้ำค่าของผมไป แต่ว่ามันไม่ใช่พาเบิ้มของผมก็คือ ถ้าจะเก็บอะไรก็เก็บ ผมไม่ว่าโอ้อู้ขอบคุณมาก โอ้ my god โอ้ my god เมื่อกี้ ข้าพเจ้าขอบคุณมาก โอ้ my god นี่ปั่นไวไปก็ไม่ชอบนะ คุณมันแหลก ก็ ติดก็ห่างจากเราเยอะๆอยู่แล้วก็ พยายามห่างระยะห่างให้มากที่สุด ไม่กดชิดไปไหม ถ้าแหลก ถ้าแหลกถ้าแบบแหลกหนักๆขึ้นมานี่โดนกัดเลย โอ้เจอเครื่องสุดท้ายกันเลยใช่ไหม โอ้โคตรแหลก
เกม
โอเค เก็บของ เก็บอะไรไปสำหรับใครเราให้เล่นเมนนอกจากวีแล้วก็ ขอร้อง
เร็วมาก
คือชื่อผมชื่อนี่ชื่อจริงผมมันเดี๋ยวผมเอาให้ดู แต่ว่าขอร้อง ไปที่อื่นกันได้ไหม มัน stamina slow motion เฮ้ย พี่
ฉันก็จะเป็นคนที่มา
โอ้ยทำไมของพวกพี่อะพี่ อู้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 อันนี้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  นี่พี่ที่เลือดจะตายกันอยู่แล้วพี่ นับว่าเราจะตัดไปตอนรีบเปิดเลย โอเค ผมก็ต้องไปหาพวกเศษขยะอะไรเอามาย่อย เพื่อที่ว่าจะได้มีเศษของอะไรในตัวบ้าง เพราะว่าผมแทบไม่มีอะไรในตัวเลย
แล้วคนหนึ่งออกไป
โอ้ my god ขอบคุณมาก
ทำไม
ผมไม่มีเศษอาหารอะไรในตัวเลย
เดิ
โอ้ย
นออกไปแมวบ้าออกไปเลย
ขอพักไปหาเศษอาหารกินหน่อยได้ไหม
แมวบ้า
หิวเหมือนกันนะ ทุกอย่าง โทษที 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 เมื่อกี้ประมาทไป กุ้งชิมพะโลโอ้ รอยากละ ที่รอยากเพราะอะไรรู้ไหมถึงมันจะเป็นตัวที่วิ่งช้า แต่พอมันกับทุดโดมันตีระยะ มันต้องตีระยะห่างอ่ะ พอมันห่างเกินอ่ะ แล้วก็เอามันก็ อะไร อย่างนี้มันก็ง่ายใช้ได้อยู่นะ แต่ก็ไม่ชอบอ่ะ
นี่คือเรือ
ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้โอ้ย
อุ้ย
เพิ่ม stamina เพิ่มกำลังเฮ้ย
ไม่ได้ชน
อย่าแหละ ต้องชิดแล้ว ตรงนี้ต้องชิด นั่น ชิมพะโลโอ้ ผมเกลียดการรอทุดโด ผมรอทุดโดแล้วผมต้องเตรียม stamina ไว้อะ ไม่เป็นไร ผมยังมีบิ๊ก ยังมีป๊อกซี่ไว้ save ชีวิตตัวเองอยู่ โอ้ยโอ้ยมันชีดโอ้ โอ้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  โอ้เข้ารีบเข้ารีบเข้าโอ้รีบเข้าโอ้รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้า ขอร้องรีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าเข้าเข้าไป ไม่ต้องมายืน ไป ไม่ได้ห่วง พี่สแคป พี่สแคปโอ้พี่สแคป ขอโทษพี่ผมเล็งไม่โดนพี่ โอเค โอ้ อะไรวะเนี่ย bro bro โอ้เศร้าเลย ไม่มีเทป โอ้เมื่อกี้นั้นเราขอรีบตัดคลิปก่อนเพราะว่า นั่นแหละไม่มีเหตุผลอะไร เพราะอยากตัดเฉยๆให้อยากให้มันน้อย สั้นๆอย่าให้สั้นมากๆ เป็นไปได้อย่าให้สั้นโคตรๆเลย ได้อย่างน้อยเราก็ตันไป ไซส์เช็คนะ แล้วใครมันไปเปิดวะน่ะ
มันมาลองอยู่กลางอากาศบ้าง
<laughs>
แค่มันมา
เราก็ได้เจอแบนเนตไอเทมสุดแร
มาไกลเกินมาเต็มพื้นที่เลยนี่
โอ้ทวิตเตอร์สแคปบอ อุ้ยงานยาก
อืมพาไปเก็บเลย
โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ยอุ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 ้ยโอ้
ไม่รู้
scav โลยาก โอ้ ตัวโลยากมาแล้ว
แต่ว่าภาพ
ไม่อยากล่อเลยอ่ะ โอ้ย ไม่อยากล่อเลยเป็นไปได้
แม่
ไปทางอื่น
อันนี้คือรหัสภาพฟรีนะ
ไปทางอื่น ไปทางอื่น เราจะล่อ ไปทางอื่น
ภาพฟรี
get away
ภาพหน้าปกโรบอกฟรีไม่ใช่ทั้งหมด
ไปทางอื่น โอ้
เคยเห็นอันนี้ นี่เป็น
ไม่เอา ไม่ชอบล่อ scav
ของ
ไม่เอาไม่อยากล่อเลยอ่ะ เราจะแค่ไม่อยากร้องไห้ไม่อยากล่อ ล่อได้แต่ไม่อยากล่อ มันยิงหางใส่อ่ะ ถึงแม้เราจะมีแบนแต่มันก็เสี่ยงอ่ะ เราล่อตรงนี้คนเขาจะโดนกัดกันไหม เพื่อนเพื่อนเพื่อน อู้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 โอ้ไม่โอ้ ขอร้องอู้ อ้า ไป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  เราล่อ scav ไม่ได้เพื่อน เราถึงแม้มันจะเดินช้า แต่เราล่อมันไม่ได้ เอาคนไหนก่อนดีวะ scav ดึง scav ปุ๊บดึง scav ที่ชาวไวที่ชาววิ่งไป เราต้องดึง scav เอา speed คือล่อ scav ได้แต่ไม่อยากล่อกูล่อได้
เฮ้
โอเคเอาเป็นว่าผมมีคำแนะนำคือที่ชาสามารถล่อผีได้ แต่ผมไม่แนะนำให้ล่อ
เฮ้ผม
กูด วี scav ไม่แนะนำครับ
กวน
ไม่แนะนำอย่างแรง คือมันล่อได้นะ แต่อะไรรู้ไหม คือปัญหาคือ ไปหมดเลย
เนี่ยแม่ตัวปลอมกับตัวจริงอยู่
อุ้ยขอบคุณมาก
ที่เดียวกัน
โอ้ได้ของกำลังกำลังใจไม่กอด
แม่ แม่อ่าน ของภาคนี้ บอก จริง ตัวจริง
โอ้ สอรี่แต่เราจำเป็นผมพุ่งไปเม็ดคิดเลยเมื่อกี้
คน
ไม่สนเลยอ่ะ คือผมโคตรต้องการเลยเอาจริง
ตัวจริงและ
ได้ไหมเราจะรอดละ
ติ๊กเกอร์
เอาใช่ไหม
ติ๊กก็มาติ๊กก็มา
ดูมีนะผมโดนกัดไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีแบน ผมมีแบน โอ้ยทิชาไม่รู้ค่าตั้งตัวกูเหรอ กูค่าตั้งตัว สองดาว น้อยกว่าทิชาเพราะฉะนั้นมันเซฟตี้เพราะฉะนั้นเราจะตัดไปตอน ไป นี่เลยเพราะว่าทุกคนน่าจะเบื่อตอนเราล่อโอ้แต่ว่าเราติดเราคือการตัดคลิป
นี่
เราก็ตัดไม่ได้ ไม่เป็นไร
นี่ โดนแย่
ทำไงดีทำไงดีทำไงดีเอาเป็นว่าเราเลิกโลกก่อน
แม่ กินไปไกล ควรไม่โดน
โอ้ my god ขอบคุณมากแต่เราซื้อแค่แบนเนตก็พอบิ๊กป๊อปเราไม่ต้องได้เราไม่อยากได้ โอ้ย ขอบคุณมาก ขอบพระคุณแดนดี้ตอนที่เรามีเทป แต่ตอนนั้นน่ะไม่นับนะ ที่เหรอ มันก็ออกยากอ่ะ โอ้ยอย่าไปหาเรื่องเจ็บตัวดึงไม่ได้ล่ออยู่ รู้สึก ขำทิชาที่สุดในตีเพราะว่า เขาชอบไปทำอะไรพี่เลนพี่เลน เราเล่นนอกรอบอ่ะ เขาเล่นพี่เลนเยอะมากเลย ทำไมเขาชอบเล่นพี่เลนผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาไปเจอแบนนี่ตอนไหนอ่ะ โอ้คุณได้เจอที่พื้นก็ดีใจด้วยลัคกี้ยูโซโซลัคกี้ไม่ผมว่าเขาไปซื้อในร้านมากกว่า เครื่องปั่นเยอะผมไม่ค่อยชอบเท่าไรถึงแม้มันจะได้น้ำหมึกเยอะแต่ก็โอเคแหละ เอาจริงมันก็ชอบนะเพราะว่าน้ำหมึกยิ่งได้น้ำหมึกเยอะ ยิ่งดี เอออันนี้ก็สไป เขาก็พิมพ์อะไร GTE อ๋อไปลองที่
<laughs>
ใครปั่น อ๋อเตียง เฮ้ยเห็น ฟาเตอร์ปั่นรู้สึกหดหู่ ฟาเตอร์ปั่นมาสองดาวมันควรมาล่อมันไม่ควรมาปั่นแต่ก็จริงนะเราแย่งเขาล่อ ก็จริงเราต้องล่อแล้วแต่ว่าเราดันเอากูมาล่อ เคยเล่นกูแล้วแต่ก็จะเล่นอีก เพราะมันสนุก โอ้ ขอของ ว่าควอเตอร์ทวีคูณทวีคูณ โอเคแต่ไปตอนนี้เปิด โอเค เราคุมสถานการณ์ได้ อะไรอีกตัวหนึ่งอุ้ยขอบคุณตัวง่ายๆ ชิต เราต้องให้มันวิ่งตามทันกัน รวมร่างรวมร่างรวมร่างขอลองรวมร่าง ขอลองรวมร่าง ไม่งั้นเราวิ่ง อ่ะ อันนี้น่าจะ โอเค เราจะเป็นตัดไปตอนไปอีกชั้นหนึ่งเลย เมื่อกี้ มือลั่น ว้าวของโคตรดีแต่ไม่ซื้อ เอาเป็นว่าคือผมตัดมาเลยที่ชั้น สี่ แล้วก็ ผมก็คิดนี้จะ แล้วผมก็เห็นฟินทวิตเตอร์ระดับอะไรไม่รู้สึกไม่อ่าน โอ้ my god ทวิตเตอร์สามตัว โอ้ my god เราจะตัดไปตอนไปชั้น สองเลย ตอนนี้เราก็ได้เจอจอมมารเพชรเบิ้ม เสร็จแล้วมีคนมา เป้กับเพชรตาแล้วก็ประมาณ อุ้ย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  ขอร้องอย่าเอาเจ้ามันที่บูมาให้เขาพอแค่นั้น ก็ผมว่าจะไปใช่ไหม เพราะผมอยากได้ Research Table มาก ก็เป็นว่าจะจบดีไหม จะจบเลย